ท้ายในวันนี้ค่ะในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะธนาธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.ค่ะสำนักงานภาคใต้นะคะจัดงานแบงก์ชาติภาคใต้สานสัมพันธ์สื่อมวลชนค่ะเพื่อที่จะทำความรู้จักแล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ สายวันนี้นะคะที่ห้องบรรจงแกรนบรรรูมสามโรงแรมบรรจงบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะสำนักงานภาคใต้ได้จัดงานแบงก์ชาติภาคใต้สานสัมพันธ์สื่อมวลชนในวันอังคารที่สองกรกฎาคมนะคะช่วงเวลา สิบนาฬิกาไปจนถึงบ่ายวันนี้ที่ผ่านมาค่ะ สิบสามนาฬิกาซึ่งเป้าหมายของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะทำความรู้จักกับสื่อมวลชนในพื้นที่รวมถึงสื่อสารให้รับทราบถึงบทบาทหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยตลอดจนค่ะเชิญชวนสื่อมวลชนในพื้นที่ร่วมเป็นกำลังสำคัญในการกระจายข่าวสารด้านเศรษฐกิจการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็ร่วมเตือนภัยทางการเงินแก่ประชาชนในพื้นที่สำหรับงานครั้งนี้นะคะก็มีสื่อมวลชนจากภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็สื่อต่างๆเข้าร่วมทั้งหมด สามสิบ ท่านด้วยกันค่ะ
โดยกิจกรรมภายในงานนะครับก็ประกอบไปด้วยการรับฟังเรื่องน่ารู้หัวข้อการสังเกตธนบัตรไทยโดยเน้นย้ำวิธีการตรวจสอบและสังเกตธนบัตรจริงและพูดถึงเรื่องการแลกธนบัตรชำรุดว่าหากเนื้อธนบัตรชำรุดเหลือเกินครึ่งหนึ่งของธนบัตรนะครับก็สามารถนำมาแลกได้ตามมูลค่าธนบัตรราคาเต็มซึ่งสามารถแลกได้ทุกธนาคารทุกสาขาทั่วประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารออมสินสามารถแลกได้ทุกวันทำการนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีกิจกรรมร่วมสนับสนุน ร่วมสนุกกับเกมถอดรหัสภัยภัยการเงินและมาตรการแก้หนี้และกิจกรรมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะเพื่อการสื่อสารอย่างเข้าถึงและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนต่อไปครับ
ค่ะถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ร่วมกันระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็สื่อมวลชนซึ่งสื่อมวลชนนี่แหละสำคัญในการที่จะเป็นกระบอกเสียงกระจายข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบซึ่งปัจจุบันเนี่ย
อืม ใช่
ในเรื่องของแบงก์ปลอมเนี่ยก็ยังแพร่ระบาดอยู่นะคะ
อืม ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องประชาชนบางท่านไม่ทราบนะครับว่าเวลาที่ธนบัตรเกิดชำรุดขึ้นมาเนี่ยหลายคนก็อาจจะไม่ทราบนะครับว่าสามารถที่จะไปแลกเป็นเงินสดได้นะครับผมบางคนก็พอชำรุดทั้งทั้งธนบัตรเลยก็ทิ้งในถังขยะซึ่งอาจจะ
ค่ะ ใช่ เงินล้านก็ทิ้ง
ใช่ครับผมถ้าไม่รู้ถ้าไม่รู้ทำได้ทุกอย่าง
ไม่ได้นะ ใช่ค่ะ
ต่อจะให้เป็นสิบล้านร้อยล้านก็ทำได้
ก็เราคิดว่าใช้ไม่ได้แล้วแต่ว่าจริงๆก็สามารถที่จะไปนำกลับไปแลกที่ธนาคารได้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ใช่ครับผม ใช่ครับ ครับ
มั่นใจว่าอีกหลายๆพื้นที่ก็จะมีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์แบบนี้ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนที่เป็นกำลังสำคัญในการที่จะนำเสนอเรื่องราวข่าวสารค่ะ
แบบนี้ ครับผม อืม